Taste Note เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กาแฟ เจ็ด รสชาติ เบนจามินโจเซฟวานี มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดื่มกาแฟที่หลากหลาย เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Taste Note กาแฟ เจ็ด รสชาติ สูตรเข้มข้นกลมกล่อม และลงตัว เอาใจคนรักกาแฟ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ โดยมีเบนจามินโจเซฟวานี ศิลปินตัวแทนกลุ่มคนรุ่นใหม่เขาร่วมแชร์ประสบการณ์ ชวนสัมผัสลิ้มลองกาแฟ Taste Note กาแฟระดับพรีเมียม ผ่านการคัดสรรจากเมล็ดพันธุ์กาแฟโรบัสต้า ที่มีกลิ่นหอม และได้รสชาติจากเมล็ดกาแฟอย่างเต็มที่ ให้ความหอม ดื่มง่ายนุ่มลื่น รสชาติลงตัว และเติมเต็มด้วยกลิ่นที่แปลกใหม่ของกาแฟ Taste Note ทั้ง เจ็ด รส ได้แก่ เอสเปรสโซ่บัตเตอร์เบียร์ สตรอเบอรี่มอคค่า เอสเปรสโซ่เมลอน เอสเปรสโซ่แอปเปิลวานิลา เอสเปรสโซ่บัตเตอร์สกอต เอสเปรสโซ่ลิ้นจี่พีช และเอสเปรสโซ่มะพร้าว Taste Note ทำให้ค้นพบความแปลกใหม่ของการดื่มกาแฟ ทรี in วัน รสชาติกลมกล่อมในซองเดียว และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อย่างลงตัวค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากให้พูดถึงตัว product สินค้าตัวใหม่ตัวนี้หน่อยละกันค่ะว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ก็จริงๆมัน Product มันเป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟ Instant Coffee เป็น ทรี in วัน นะครับ เราชูจุดเด่นด้านความแตกต่างในเรื่องของกลิ่นและรสชาตินะครับ ก็ออกมาช่วงแรกก็คือ เจ็ด กลิ่นแรกก่อนเลยนะครับลิ้นจี่พีชมะพร้าว บัตเตอร์เบียร์บัตเตอร์สกอตเมลอน แล้วก็สตรอเบอรี่มอคค่านะครับ ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนทำงานชีวิตคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ต้องการหาเครื่องดื่มที่แปลกๆแตกต่างเข้ามาในชีวิตนะครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของพวกคาเฟอีนที่มันอยู่ในตัวกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มันก็ก็มีเหมือนเดิม
ดีเลยฮะ ชอบเลยฮะเพราะว่าบางทีผมกินกาแฟสำเร็จรูปอะไรเงี้ยบางทีเรารีบอะไรเงี้ยเอ่อบางทีคาเฟอีนมันไม่ถึงแต่พออันนี้พอพอรีบด้วยแล้วคาเฟอีนเขาค่อนข้างโอเคด้วยมันเลยทำให้เราแบบ
ค่ะ
ตื่นไวอะฮะ ใช่
ส่วนตัววันนี้ได้ชิมทั้งเจ็ดรสชาติแล้วยังคะ
กิน
เรียบร้อยแล้วฮะ
แล้วชอบรสชาติไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหมคะ
จริงๆผมชอบเอ่อเมลอนฮะ
ค่ะ
แล้วก็มะพร้าวก็ดีนะพี่
ค่ะ อ่าในเรื่องของตัว product อะค่ะในเรื่องของรสชาติอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจให้ออกมาเป็นรสพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคแรงแรงบันดาลใจจริงๆแล้วมันมาจาก จริงๆผมเป็นคนกินกาแฟทุกวันกินมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแต่มัธยมยันทำงานเลยนะครับคือมันมันเกิดคำถามกับการกินกาแฟอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราจะกินอะไรดีเราจะกินเมนูไหนดีนะครับ มันมันก็เลยมีแค่แบบมันก็วนๆอยู่ประมาณ ห้าหก เมนูนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออ เราสามารถที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆจากการทานกาแฟได้ไหมอ่ามันก็เลยเป็นที่มาของ Taste Note ว่าเออมันจะมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดกลิ่นเจ็ดรสชาตินะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมี plan ที่จะ ออกมาอีกหลากหลายรสชาติเลยเราต้องการความแตกต่างแบบอยากจะให้ทุกวันที่กินกาแฟเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับอันนี้อันนี้คือ passion ที่มาที่ไปของ Taste Note
อย่างนี้ในเรื่อง
ก็ feedback ค่อนข้างดีครับ เริ่มมีออเดอร์เริ่มมีอะไรเข้ามาแล้ว แล้วก็มีคนอยากชิมอยากลองเยอะมากนะครับ
มันเหมือนการฉีกกฎของคนที่กินกาแฟทุกวันโดยที่แบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะตัวนี้ก็คือไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ในในแง่ของเทรนด์เรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็ในแง่ของความแปลกใหม่รสชาติที่แตกต่างด้วยนะครับ
ในเรื่องของการตลาดค่ะตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้างคะจะที่จะตีตลาดกลุ่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเค ก็จริงๆการตลาดแผนแผนมันถูกคุยไว้ในส่วนของปีหน้าเป็นหลักนะครับ ก็ปีหน้าว่าจะจะกิน Market Share ให้ได้ อ่าเรียกว่าทำยอดสักหลักร้อยล้านแล้วกัน นะครับ
ค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายในปัจจุบันเราจำหน่ายทางไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ช่องทางหลักตอนนี้ก็มีมี Loft ที่แรกเลย แล้วก็ในส่วนของออนไลน์ Shopee Lazada Facebook ไอ จี TikTok มีหมดทุกช่องทางนะครับ
อย่างนี้มีการใช้ช่องทางผ่านพวกตัวแทนจำหน่ายอะไรด้วยไหมคะ
ตัวแทนจำหน่ายไม่มีครับ ตอนนี้เป็นอ่าหลักๆ จะผลักดัน Taste Note เข้าสู่ Modern Trade เป็นหลักนะครับ จะเข้าไปอยู่ในห้างหลาย ๆ ที่ครับผม
อย่างนี้มองมองตลาดต่างประเทศอย่างไรบ้างคะเพราะว่าส่วนใหญ่กาแฟมันก็สามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆ ในส่วนตลาดต่างประเทศเนี่ยมันมันยังไม่ใช่แผนของปีหน้านะครับมาแผนของปีหน้าเนี่ยเราเน้นในไทยก่อนเลยอยากอยากให้ ไทยเป็นประเทศแรกที่ได้สัมผัสกาแฟที่มันมีความแตกต่างแบบนี้นะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากประสบการณ์ใหม่ๆกับกาแฟตัวนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
อ่าประสบการณ์ใหม่ๆก็ฝาก Taste Note นะครับ มี เจ็ดรสเจ็ดกลิ่นนะครับ กินได้ เจ็ด วันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ฝาก Taste Note ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
อ่าเบนจามินฝากหน่อยแล้วกันในฐานะคนรุ่นใหม่ที่กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็กาแฟเป็นอะไรที่ทุกคนกินตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็แบบเน้นสะดวกเน้นไวอะไรเงี้ยแล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยแล้วก็สุขภาพก็ดีด้วยอะไรเงี้ยยิ่งคนที่ทำงานหนักๆเหนื่อยๆพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเมนูที่กินแล้วก็ ก็ยังประคองสุขภาพไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็แนะนำมากๆอร่อยฮะอร่อยจริงๆผมลองมาแล้วเจ็ดรสชาติครับ